สวัสดีค่ะ เอนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแบ่งปันในเรื่องของเนื้อหาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Zen นะคะ มี Zen Zen Shape นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัว Zen Shape นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยสำหรับลดมวลไขมันนะคะ ซึ่งคิดค้นโดยดรวินเซนต์ เจียมปาป้า ซึ่งท่านเนี่ยเป็นศัลยแพทย์นะคะ ทางด้าน เอ่อ ศัลยกรรมพลาสติกนะคะ แต่ว่าเป็นผู้ที่คิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้เวลาในการคิดค้นเนี่ยนานถึง ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ทำการวิจัยอีก สอง ปีนะคะ จนได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัว Zen ขึ้นมา คราวนี้ในเรื่องของการลดไขมันเนี่ยค่ะ ไขมันเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ เอ่อ โทษอย่างเดียวนะคะ มันยังมีประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยให้เรามาดูประโยชน์ของไขมันกันก่อนนะคะ ว่าประโยชน์ของไขมันเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือไขมันเนี่ยค่ะเป็นแหล่งพลังงานสำรองนะคะ เวลาที่เราทานอาหารเข้าไปแล้ว อ่า ร่างกายเอาไปใช้ไม่หมดนะคะ ร่างกายก็จะเอาไปเก็บไว้ในรูปของไขมัน แล้วเมื่อไหร่ที่เราได้รับพลังงานไม่เพียงพอ หรือร่างกายต้องการพลังงานมากกว่าปกติ ร่างกายก็จะดึงไขมันตรงนี้ค่ะ ออกมาเพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานนะคะ อันที่สองก็คือป้องกันการสูญเสียความร้อน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นนะคะ
ปิดได้ป่ะ ใช้คำว่าปิดไม่ใช่
ตัวนี้ถ้าผิวหนังเราอะค่ะ ไม่มีไขมันเป็นส่วนประกอบเนี่ย ผิวหนังเราก็จะแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวไขมันเนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดสมมติใช้คำว่าปิดหมายว่าปิดทั้งบล็อกเลย
จะเป็นตัวช่วยที่ กักไม่ให้น้ำเนี่ย
ถ้ามันมีคำเนี้ยอย่างตรงเนี้ยมันมีคำว่าปิดเนี่ย
ระเหยออกไปจากผิวหนังนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับเรา
มันจะปิดทั้งทั้งทั้งบล็อกเลยป่ะ
เอ่อ ประโยชน์ข้อที่สามนะคะก็คือช่วยปกป้องอวัยวะภายในไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ
บล็อก
อย่างเช่นสมองหัวใจนะคะ ซึ่งถ้าได้รับการกระทบกระเทือนแรงๆเนี่ย อวัยวะเหล่านี้จะเป็นอันตรายได้ง่ายนะคะ อันที่สี่ก็คือเป็นส่วนประกอบของเซลล์และเนื้อเยื่อนะคะ ตรงบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ของเรานะคะ ในแต่ละเซลล์เนี่ยจะมีไขมันเป็นส่วนประกอบ อยู่กับ อยู่คู่กับโปรตีนนะคะ อ่า ประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือว่าช่วยละลายวิตามินบางชนิดนะคะ อย่างที่เราเคยเรียนรู้กันมาว่าวิตามินเนี่ยมันจะมีทั้งวิตามินที่ละลายในน้ำ แล้วก็วิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นไขมันเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการช่วยละลายวิตามินที่จำเป็นนะคะ ค่ะ คราวนี้ ต่อมานะคะ เมื่อดูถึงประโยชน์ของไขมันแล้วนะคะ ไขมันมันก็มีอันตรายเหมือนกัน ทีนี้ไขมันส่วนที่อันตรายที่สุดนะคะ ก็คือไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้องนั่นเองนะคะ ลองดูรูปนี้นะคะ รูปนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็นผิวหนังของเรานะคะ แล้วก็ชั้นใต้ผิวหนังเนี่ยค่ะ ก็จะมีชั้นของไขมันที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆตรงนี้อยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วย ป้องกันอวัยวะอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวช่วย support แรง รับแรงกระแทกต่างๆ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อท้องอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปถึงอวัยวะภายใน ทีนี้เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปแล้ว เอ่อ พลังงานที่ใช้เนี่ยเราใช้ไม่หมดนะคะ พลังงานนั้นก็จะเอาไปสะสมในรูปของไขมัน มันก็จะมาสะสมอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออยู่ตามบริเวณ เอ่อ ที่ว่างในช่องท้อง ตาม เกาะตับเกาะอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเราจะได้ยินพวกไขมันเกาะตับนะคะ หรือว่า เอ่อ อะไรอะ เอ่อ ไขมันพอกตับพวกนี้นะคะ ทีนี้ไขมันที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยค่ะ มันอันตรายเพราะว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับโรคร้ายแรงหลายโรค ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะ คนเราป่วยด้วยโรคที่ไม่ได้ ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งโรคเหล่านี้ก็ได้แก่โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงนะคะ โรคหลอดเลือดสมองอุดตัน หรือโรคหลอดเลือดสมองแตกที่เราเรียกว่าสโตรกนะคะ แล้วก็โรคหัวใจ แล้วก็ยังมีโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นปัญหาสุขภาพสำคัญของคนไทยในปัจจุบันเลย แล้วก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆด้วยนะคะ ทีนี้ในเซนนะคะ มันจะมีส่วนประกอบหลักๆที่มาจากพืชอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะคะ เรามาดูส่วนประกอบตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวแรกก็คือชาเขียว ซึ่งตัวนี้เราก็รู้สรรพคุณดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าสรรพคุณอีกประการหนึ่งของชาเขียวอันนี้ก็คือช่วยในการเร่งการเผาผลาญไขมันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวเด่นนะคะ ส่วนประกอบที่เด่นของผลิตภัณฑ์อันนี้ก็คือตัวที่ชื่อว่า African Mango นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีความสำคัญในเรื่องของการควบคุมระดับฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งฮอร์โมนที่ เอ่อ ควบคุมก็คือตัวฮอร์โมนเลปตินนะคะ ซึ่งเลปตินเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่ หลั่งออกมาเพื่อให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกอิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีระดับฮอร์โมนเลปตินในร่างกายสูงขึ้นนะคะ หรือว่าเลปตินทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ระดับ ฮอร์โมนเลปตินในร่างกายเราลดน้อยลง หรือว่ามีแต่ทำงานไม่ได้เป็นปกตินะคะ ก็จะทำให้เราสามารถกินจุบกินจิบไปกินไปได้เรื่อยๆนะคะ กินไม่รู้จักอิ่มสักที นี้ตัว African Mango เนี่ยค่ะ ก็จะไปช่วยควบคุมสมดุลของฮอร์โมนเลปตินนะคะ ทำให้เรารู้สึกอิ่มได้เร็วขึ้นกว่าปกติ แล้วก็จะทำให้มีการนำไขมันนะคะ ออกมาเผาผลาญนะคะ ส่วนประกอบตัวที่สามนะคะ ก็คือ ราสเบอร์รี่คีโตน ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดการเกิดไขมันสะสมใหม่นะคะ แล้วก็เร่งการสลายไขมันเก่า เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าส่วนประกอบหลักในเซนนะคะ จะ มุ่งเน้นในเรื่องของการลดไขมันเป็นหลักเลยนะคะ อ่า คราวนี้ส่วนประกอบตัวถัดมานะคะ ที่เป็นองค์ประกอบใน Zen Shape ก็คือตัวโครเมียมพิโคลิเนตนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลกลูโคส คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยในการดักจับไขมันที่รับประทานเข้าไป ไม่ให้ถูกดูดซึม หรือว่าถูกย่อย แล้วก็เข้าสู่ร่างกายได้นะคะ แล้วก็ยังมีหน้าที่ในการช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล มีความสามารถในการดูดซึมไขมันภายในลำไส้ แล้วก็ลดไขมันส่วนที่ไม่ดีนะคะ แล้วไปเพิ่มปริมาณของไขมันส่วนที่ดี ไขมันตัวที่ไม่ดีก็ได้แก่พวก L เอ่อ แอล ดี แอล นะคะ ส่วนไขมันตัวที่ดีก็คือตัว เอช ดี แอล นะคะ นี่ตัวโครเมียมพิโคลิเนตเนี่ยค่ะ ก็คือจะช่วยในการลดการสะสมของไขมันนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนในการช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายเรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะขึ้นนะคะ การเผาผลาญไขมันในร่างกายเราก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนช่วยให้การควบคุมน้ำหนักเป็นไปได้ด้วยดีขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของวิธีการรับประทาน เซนเนี่ยค่ะ Zen Shape หนึ่งกระปุกจะมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูลนะคะ ซึ่งจะสามารถรับประทานได้นาน หนึ่ง เดือน ก็คือจะรับประทานครั้งละ สอง แคปซูล ก่อนอาหารนะคะ มื้อเที่ยงและมื้อเย็น โดยเรารับประทานก่อนอาหารประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ อ่ะ คราวนี้ในเรื่องของการวัดผลปกติถ้าพูดถึงในเรื่องของการลดน้ำหนัก เรามักจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนักถูกไหมคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะ เราจะใช้วิธีการโดยการวัดเส้นรอบเอวนะคะ เวลาก่อนที่จะเริ่มรับประทานเซนนะคะ แนะนำให้เราวัดนะคะ วัดต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะคะ วัดเอาไว้แล้วก็ดูว่าเมื่อเรารับประทานไปแล้วนะคะ ระยะหนึ่ง เอ่อ ต้นแขนต้นขาหน้าท้องที่เราวัดไว้เนี่ยค่ะ มีขนาดเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาที่ไขมันสะสมก็จะสะสมอยู่ตามบริเวณพวกนี้ ดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ ทีนี้ในวิธีของการวัดเส้นรอบเอว เราก็จะใช้วิธีการวัดโดยการยืนนะคะ ยืนอยู่ในท่ายืนปกติ แล้วก็หายใจปกตินะคะ แล้วก็วัดให้ผ่านใช้สายวัดนะคะ วัดให้ผ่าน ผ่านสะดือนะคะ โดยให้อยู่ในแนวขนานกับพื้น ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ อย่างรูปนี้อะค่ะ จะเป็นการวัดที่ถูกวิธีนะคะ ส่วนสองรูปด้านล่าง อันนี้ก็คือแน่นเกินไป จะเห็นว่า จะเห็นว่ามี มีรอยรัดนะคะ รอยรัดจากสายรัดเนี่ย รัดเข้าไปแน่นเกินไปสำหรับรูปที่สอง อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ หรือว่ารูปที่สามเนี่ยก็คือเป็นการวัดที่วัดเหนือสะดือ วัดไม่ตรง ไม่ตรงแนวสะดือนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาวัดเราก็วัดให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อวัดแล้วนะคะ เราก็จะมาเปรียบเทียบค่ากันตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายอะค่ะ วัดแล้วเส้นรอบเอวนะคะ อยู่ในช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ก็ถือว่าปกติ แต่ถ้าวัดแล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างอ้วนแล้ว แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร นี่คืออันตรายแล้วนะคะ ต้องรีบลด สำหรับผู้หญิงอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ถือว่าปกติ ส่วนถ้าวัดรอบเอวได้ แปดสิบถึงแปดสิบแปด เซนติเมตร ก็ถือว่าเริ่มอ้วนแล้ว แล้วก็ถ้าเกิน แปดสิบแปด เซนติเมตร ก็ถือว่าอันตรายนะคะ นี่ในการที่รับประทาน Zen Shape เนี่ยค่ะ เราก็จะมีข้อแนะนำนะคะ ก็คือว่าถ้าต้องการให้ Zen Shape เนี่ยมีประสิทธิภาพดี เราควรที่จะงดพวกของหวาน แล้วก็พวก เอ่อ แป้งขัดขาว พวกน้ำตาลทั้งหลายเนี่ยค่ะ ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกแป้งพวกนี้เนี่ยมันจะไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วน้ำตาลเนี่ยค่ะ จะไปกระตุ้นการสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งก็คือ C-reactive protein นะคะ หรือ ซี อาร์ พี ซึ่งเอนไซม์ตัว ซี อาร์ พี เนี่ยค่ะ มันจะไปจับกับ จับกับเลปติน ทำให้เลปตินเนี่ยค่ะ ไม่สามารถทำงานได้ เพราะมันจะไปแย่งจับแทน แทนที่ตัวรับของเลปตินนะคะ เมื่อเลปตินทำไม่สามารถทำงานได้ เราก็จะไม่สามารถ เอ่อ ควบคุมความ ความอิ่มได้นะคะ เราก็จะกิน กินไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าจะให้ได้ผลดีเราก็ควรที่จะงดของหวาน งดพวกน้ำตาลพวกนี้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินในเรื่องของการกินพวกน้ำตาลหรือแป้งขัดขาวพวกนี้นะคะ ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติ อย่างเช่นน้ำตาลอ้อยนะคะ ที่ไม่ผ่านการขัดขาว แล้วก็ข้าวที่เรารับประทานก็ให้เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องนะคะ ถ้าคนที่ชอบขนมปังก็ให้เปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีต แล้วก็ทานพวกธัญพืช พวกเผือกมันแทนนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัวเซนพราม เซนพรามเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยสำหรับดีท็อกซ์นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดตับไต โดยที่ส่วนประกอบหลักของเซนพรามเนี่ยค่ะ จะเป็นสารจากพืชธรรมชาตินะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยค่ะ ใช้ในการรักษาอาการต่างๆมานานแล้วนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบอยู่ ห้า ตัวหลักๆ ได้แก่ milk thistle นะคะ รากแร รากแดนดิไลออน มีเอนไซม์จากพืช แล้วก็มีผลจูนิเปอร์เบอร์รี่ แล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ อืม นี่ตัวแรกนะคะ milk thistle ค่ะ จะเป็นสารธรรมชาติที่เราใช้ในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับตับอยู่แล้ว ลักษณะของ milk thistle นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะเป็นพืชในตระกูลเดียวกันกับดอกเดซี่นะคะ ตัวนี้จะใช้ในการรักษาเกี่ยวกับโรคตับ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอล เอ่อ เขาจะใช้ในผู้ป่วยที่มีเบาหวานร่วมกับภาวะตับแข็งด้วยนะคะ ตัวถัดมาก็คือเป็นรากแดนดิไลออนนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของดอกแดนดิไลออนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมล็ดที่เวลาลมพัดมามันก็จะปลิวไปตามลมนะคะ ตัวมิลค์ทิสเซิลกับแดนดิไลออนเนี่ยค่ะ เป็นพืชในตระกูลเดียวกัน เพราะฉะนั้นสรรพคุณส่วนหนึ่งก็จะใกล้เคียงกันก็คือช่วยในเรื่องของตับ ส่วนตัวแดนดิไลออนเนี่ยค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับ แล้วก็เร่งการขับน้ำดีนะคะ เพื่อมาช่วยย่อยไขมัน แล้วก็ช่วยลดอาการท้องอืด แล้วก็มีสรรพคุณอันนึงนะคะ ก็คือจะเป็น เอ่อ จะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอย่างแรงนะคะ ก็จะใช้เป็นยาขับปัสสาวะ แล้วก็ช่วยในการลดความดันโลหิตได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นยาระบายอ่อนๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ในบางท่านนะคะ ที่รับประทานเซนพรามก็อาจจะมีอาการถ่ายบ่อยได้นะคะ นอกจากนี้ตัวแดนดิไลออนก็ยังช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดการอักเสบด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ตัวนี้เราก็ค่อนข้างจะรู้จักกันดีนะคะ สรรพคุณของสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนี่ก็จะมีค่อนข้างกว้างนะคะ อ่า สรรพคุณหลักๆก็ได้แก่เรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ แล้วก็เสริมภูมิต้านทานนะคะ ต้านเชื้อโรคต่างๆ พวกไวรัส แล้วก็แบคทีเรีย นอกจากนี้ก็จะมีสรรพคุณในเรื่องของการบรรเทาอาการภูมิแพ้ โรคหอบหืดนะคะ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ รักษาความผิดปกติของหลอดเลือด แล้วก็ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์นะคะ ต่อมาจะเป็นตัว juniper berry ปกติแล้วนะคะ juniper berry เนี่ยเขาจะเอาไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยมากกว่านะคะ ซึ่งฤทธิ์ของมันก็จะช่วยในการดีท็อกซ์ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ลดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อต่างๆได้นะคะ โดยสรุปสรรพคุณของเซนพรามนะคะ ก็จะมีอยู่หลายข้อด้วยกัน อันแรกก็คือในเรื่องของการป้องกันตับจากสารพิษนะคะ รวมถึงพวกโลหะหนักต่างๆ แล้วก็ช่วยในการล้างสารพิษที่สะสมอยู่ในตับ เพราะว่าตับของเราเนี่ยค่ะ มันเป็นแหล่งสำคัญที่ใช้สำหรับการกำจัดสารพิษ สารพิษที่เราได้รับเข้ามาก็จะได้มาจากอาหาร ได้มาจากยานะคะ ได้มาจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งตับเนี่ยจะเป็นแหล่งสำคัญในการกำจัดสารเหล่านี้นะคะ อืม ประการที่สองนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของตับอักเสบ ทั้งชนิดเฉียบพลันแล้วก็เรื้อรังนะคะ ช่วยในเรื่องอาการตับแข็ง แล้วก็ไขมันพอกตับ ข้อที่สามก็คือช่วยย่อยสลายอาหารจำพวกโปรตีน แป้ง นม น้ำตาลนะคะ จากพืช แล้วก็ช่วยลดอาการไม่สบายท้อง อาการแน่นอึดอัดนะคะ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาการอาหารไม่ย่อยพวกนี้เป็นต้นนะคะ อันที่สี่ก็คือช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ เพราะว่ามีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้เซลล์ภายในเนี่ยค่ะ ยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงขึ้น ข้อที่ห้าก็คือบำรุงตับนะคะ เร่งการขับน้ำดี แล้วก็ช่วยในการย่อยไขมัน อันที่หกก็คือช่วยในการรักษาอาการอักเสบของข้อนะคะ แล้วก็ยังสามารถเป็นยาระบายอ่อนๆด้วย ข้อที่เจ็ดก็คือช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดอาการคั่งในตับนะคะ ที่เกิดจากโรคตับอักเสบเรื้อรัง แปด ก็คือช่วยชะล้างสารพิษให้ตับแล้วก็ไตนะคะ สามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีขึ้น และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร แล้วก็กระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหาร แล้วก็ช่วยลดแก๊สในกระเพาะนะคะ อ่ะ วิธีการรับประทาน หนึ่ง กระปุกนะคะ มันจะมีอยู่ สิบสี่ แคปซูลด้วยกัน ตัวนี้จะทานก่อนที่จะเริ่มรับประทาน Zen Shape นะคะ ก็คือเราจะรับประทานครั้งละ สอง แคปซูล วันละ หนึ่ง ครั้งก่อนนอน เป็นเวลา เจ็ด วันเพื่อดีท็อกทางเดินอาหาร ดีท็อกตับไตก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ถึงค่อยเริ่มรับประทาน Zen Shape เพื่อช่วย เอ่อ ลดมวลไขมันนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ในส่วนของตัว Zen Shape แล้วก็เซนพรามนะคะ โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่จะมาแบ่งปันให้พวกเราอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ